เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดสตูลติดตามการดำเนินงานแปลงต้นแบบของเกษตรกรในอำเภอทุ่งหว้าเพื่อขับเคลื่อนงานส่งเสริมการผลิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีประสิทธิภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกันนายชาญณรงค์วิรุณสารเกษตรจังหวัดสตูลเปิดเผยว่ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งหว้าลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานแปลงต้นแบบของเกษตรกรอำเภอทุ่งหว้าในด้านต่างๆที่จะขับเคลื่อนงานส่งเสริมการผลิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่งานส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่งานส่งเสริมการผลิตไม้ผลงานส่งเสริมการผลิตข้าวงานส่งเสริมไม้ยืนต้นงานส่งเสริมพืชไร่พืชผักพืชสมุนไพรงานส่งเสริมมาตรฐานสินค้าเกษตรและงานส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานประกอบด้วย หนึ่ง แปลงต้นแบบมะพร้าวแปลงใหญ่ตำบลคอนคลานของนายสวัยเจสาหมู่สามตำบลคอนคลานติดตั้งระบบน้ำเพื่อเพิ่มผลผลิตและเลี้ยงสัตว์ภายในแปลง สอง งานส่งเสริมการผลิตไม้ผลของนางสลวยแสงแก้วหมูสีตำบลป่าแก่บ่อหินผลิตทุเรียนมังคุดล่องกองและจำปาดะได้รับมาตรฐาน จี เอ พี โดยสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าด้วยการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ สาม งานส่งเสริมการผลิตไม้ยืนต้นแปลงปาล์มน้ำมันของนางนัจว่าเทศนอกหมูสีตำบลคอนคลานเพิ่มผลผลิตโดยการใช้ปุ๋ยผสมเองเลี้ยงสัตว์ในสวนปาล์มน้ำมันและจักสานวัสดุทางจากปาล์มน้ำมันเพิ่มมูลค่าสินค้า สี่ งานส่งเสริมการผลิตพืชรายพืชผักพืชสมุนไพรไม้ดอกไม้ประดับแปลงสมุนไพรของนางสาววิรินยาจาวิสูตรหมู่สามตำบลคอนคลานมีการปลูกสมุนไพรแล้วนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ห้า งานส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยแปลงพริกไทยของนายพรหมพอดสิริพรชัยเจริญหมู่หกตำบลทุ่งวามีการปลูกพริกไทยได้รับมาตรฐาน จี เอ พี สามารถวางแผนการผลิตเพื่อส่งจำหน่ายในโรงแรมจังหวัดใกล้เคียงและหกงานส่งเสริมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริคือแปลงเกษตรผสมผสานของนางธันวรัตน์ชูชื่นหมู่หกตำบลหน้าท่อนมีการทำเกษตรแบบผสมผสานโดยปลูกพืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นและไม้ป่าเศรษฐกิจรวมถึงการปลูกกล้วยกว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์สร้างรายได้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนทั้งนี้เพื่อเตรียมพร้อมวางแผนดำเนินการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรตามภารกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและเกิดงานที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสามารถต่อยอดและขยายผลได้ต่อไปวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน